สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับยายฉิมนะคะ ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วกด ซับสไครบ์ ให้ช่องยายฉิมด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย ยายแนะนำปัญหาสุขภาพนะคะ สาระเล็กๆน้อยๆ อันตรายจากฟอร์มาลีนนะคะ และวิธีเลือกซื้ออาหารทะเลให้ปลอดภัย ทีนี้มาดูกันว่าฟอร์มาลีนคืออะไรนะคะ ฟอร์มาลีนเป็นสารมีพิษใช้ในอุตสาหกรรมผลิตเคมีภัณฑ์ พลาสติกสิ่งทอ และใช้เป็นยาฆ่าเชื้อโรคและเชื้อรา แต่ในกรณีนี้ผู้ประกอบการนำมาใช้ในทางที่ผิดนะคะ นำมาใช้ในอาหาร เพื่อให้อาหารสดคงความสดอยู่ได้นานไม่เน่าเสียหายนะคะ อันตรายจากฟอร์มาลีนที่ปนเปื้อนในอาหารนะคะ จะทำให้เกิดอาการอย่างไรบ้าง การกินอาหารที่ปนเปื้อนนะคะ ในปริมาณมากปนเปื้อนฟอร์มาลีนในปริมาณมากจะทำให้เกิดอาการผิดปกติกับร่างกายขึ้นได้นะคะ มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง ปวดท้อง ปากและคอจะแห้ง หัวใจเต้นเร็ว แน่นหน้าอก อาจมีอาการถ่ายท้องท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน หรือปัสสาวะไม่ออก หรือปัสสาวะเป็นเลือด เพลียนะคะ เพลียเหงื่อออกตัวเย็น แล้วก็อาการคอแข็ง ทีนี้อาหารที่พบการปนเปื้อนฟอร์มาลีนนะคะ จะพบได้ในอาหารทะเลสดทั่วไป โดยเฉพาะปลาหมึกและแมงกะพรุนนะคะ รวมถึงอาหารทะเลประเภทอื่นๆ เช่น ปลาหมึกกรอบ สไบนาง เล็บมือนางนะคะ ดังนั้นวิธีเลือกซื้อและรับประทานอาหารทะเลให้ปลอดภัยจากฟอร์มาลีนเราต้องมีวิธีนะคะสำหรับผู้บริโภคในการเลือกซื้อ สามารถใช้วิธีการดมกลิ่น ดมกลิ่นนะคะ ถ้าอาหารนั้นมีกลิ่นฉุนแสบจมูก ให้สงสัยไว้ก่อนว่ามีฟอร์มาลีนอยู่ และก่อนการทำอาหารควรล้างให้สะอาด เพราะว่าฟอร์มาลีนส่วนมากจะถูกชะล้างออกไปหมด เนื่องจากมีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดี และควรปรุงอาหารให้สุกก่อนบริโภคนะคะ เพื่อความปลอดภัยของท่านนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแต่ท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ